สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายกันอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้จะพามาชมสวนอีกแล้วจ้า ว่าจะขอมาอันเอาหมักอ่า ตัดกะหล่ำปีเฮาเนาะจ้ะเนาะมา ชมสวนเนาะย่างหลายก็บ่ได้มันสิเหยียบเบี้ยผักอ๋อ เพิ่งจะเอา อ่านายพริกมาหว่านลงหั่นเนาะ กำลังแตกขึ้นฝนตกแล้วก็ร้อนเนาะนี่ มา olive เฮา ดกดกต้น olive เฮา พาสลีจ้า อันนี้ เบิ่งดูมะเขือเทศเอ่อเฮา เริ่มสิออกหน่วยออกดอกแล้วแต่ว่าเราบ่ได้เพียนเนาะอืม เบี้ยผัก มาตกอยู่นี่พุ่นน่ะ
Sandcastle here. Can I build a sandcastle here?
อืม
Mommy,
Yes
can I build a sandcastle here?
นี่กะหล่ำอีก หัวหนึ่งเนาะสิตัด
Can I build a sandcastle here?
Yes Yes อันสิตัดไปเฮ็ดส้มผักกินอยู่เนาะผักดองโอ้กำลังงาม บ่ได้เอามีดเข้ามานำ หัวน้อยๆหนึ่งนี่หัวบ่งามเนาะ ตัดแล้วสองหัวพี่หัวหนึ่ง กำลัง อืมบ่บ่บ่เป็นตาแน่นเนาะ อันนี้หัวบ่ใหญ่เดะ นี่ก็กำลังสิห่อมา
I got a big hole here.
เป็นตาแน่นอยู่ งามต้นงามคัก พี่น่ะอู้ต้นนี้แฮ่งใหญ่งามคักเพลี้ยหลายหลาย
Ah.
บ่เป็นตาแน่นเนาะเบิ่งแล้วนี่ Don't do that.
Can I make a castle here?
No.
Look!
Get out from here, not here.
Can I make a castle here?
สวนกะหล่ำปีเฮาจ้า
I touch the grapes.
No touch it.
Then let me build a castle.
No, go over there. Here's a snake here. หมาน้อย กอยใจฮะ
Oh my goodness.
มันก็อำน้ำมามีนะใช่ไหม ผักเฮากินบ่ได้ล่ะมีแต่เพลี้ยเนาะ นี่มีแต่เพลี้ย <laughs> ต้นองุ่นเฮาจ้า Stop it.
Okay.
องุ่นเฮาออกหน่วยออกดอกหลายอยู่ หมากไม้เฮา บ่ค่อยได้ปลูกหยังเลยบ่คันได้ปลูกหยังถ้าให้เบี้ยพริกใหญ่ก่อนเนาะ อันนี้บ่รู้ว่ากินได้บ่ ต้นงามงามบ่รู้ว่าเขาเอิ้นผักหยังเนาะ บ่ได้เอามาปลูกเดะมันเกิดเองแล้วผักอันนี้ก็บ่เคยปลูก What? มันกินได้บ่พี่น้องบ่รู้ว่าผักหยังคล้ายๆสลัดอ่าสี สีม่วงค่ะแต่ว่าอันนี้สีเขียว ลวกกินน่าจะได้อยู่
I'm scared of worms.
อันนี้คือต้นถั่วลันเตาเฮาจ้า
I hope they're not worms.
มันแก่แล้วสิเอาไว้เอาในมันจัก หน่วยอยู่ไส
Mom, can you go give me the shovel?
No, where shovel?
Go. Yeah, go.
Go get it. No worm there.
Just go get it.
ก็ สิถอนสิหมดแล้วผักเฮาเนาะ สิหาแนวมาปลูก
I have to show worms.
รู้ว่าสิปลูกหยังจ้า Stop it!
Worms!
Look what you do. You step on my pan.
Mm.
ว่าสิปวดกับลูก อันนี้เรากินบ่ทันเนาะ มันแก่ก่อน เอาไว้เอาดอกมัน อันนั้นต้นทานตะวันน้อยเฮาเด้น่ะ เอามาหว่านไว้เนาะ ขึ้นอยู่
I don't like worms.
องุ่น ต้นมะเขือเทศเกิด เอง
Maybe I'm gonna go somewhere else.
มั่งจ้ะ ต้น มะเขือเทศ
I'm going somewhere else.
เกิดเองบ่รู้ ว่า
No, I'm going somewhere else.
บ่รู้ว่าสายพันธุ์หยังเนาะ
Can I step here?
No, that's my veggie there.
Can I do here?
No, go there.
Ugh!
Everywhere they got worm.
I don't like one.
What do you want me to do then? They worm everywhere. มักถั่วลันเตา งามอยู่เด้พี่น้อง เอามาปลูกไว้เรือนเราปลูกออร์แกนิกเนาะ เอาไว้ให้มันเลื้อยขึ้นนำต้นไม้นี่นะ พอได้เก็บกินเนาะ เล็กๆน้อยๆ หญ้าหลายหลายในสวนเรา หญ้าหลายคัก จักอิหยังแหละเกิดขึ้นมาเองแหน่ อ้อ นี่ก็ต้นบักพริกเด้นี่ <laughs> นี่ อันนี้ต้นหอมผักชีเราเนาะ ใบมันบ่งามจักใบมันเป็นหยัง
I found something.
อืม อ่ะ บ่ได้รดน้ำเด้นี่ ฝนตกหลายมื้อก็เราก็บ่ได้รดเนาะ เราปลูกแบบออร์แกนิก <laughs> ออร์แกนิก ต้นหอมผักชีเราถูกแดด
Can I dig here, Mommy?
นี่เหลี่ยมยบๆ
Mommy, can I dig here?
Dig the grass out. อืม
What if
ลูกสาวก็ดี ผลผักเราจงไว้เอาในมัน เริ่มสิออกดอกแล้ว
But I don't like worms.
ต้นหอมผักชีเนาะ อันนี้ก็ต้นมะเขือเทศบ่รู้ว่าพันธุ์หยัง อืม
I found a baby ladybug! That is a
อืมสองต้นพุ่นนะ
baby ladybug.
ต้นถั่วฝักยาวเราบ่คือหลายบ่ได้กินดอกมั้ง ปลูกยามใดก็บ่งาม
Can I put some wet sand?
No, leave it. โอ้ย ฉันสิหยุมเธอได้ สะ
I know it's too
ต้นมะพริกเรา
very love to get this.
หลาย คัก อู้อันนี้ปลูกคราวเดียว มันเริ่มปลูกดอก มันเกิดเองมันงามคัก งามคักงามแน่ อันใดเกิดเอง ถ้าถอน
I found the glass.
ถอนไปปลูกแล้วเซางามเนาะพู้นมะเขือ เราอยู่พู้น
I found glass.
บ่รู้ว่าสิได้กินบ่เนาะมะเขือเรา What glass?
I found glass.
Watch out, you put on my eye. มื้อนี้บรรยากาศดีคักเด้อเอามามาแอปเปิลเราหน่วยใหญ่แล้ว
Sorry.
มึงหน่วยเริ่มใหญ่คักแล้วเด้อพี่น้องเด้อสีเขียวแฮ่งหน่วยใหญ่คักมึงอ้าวสิถ่ายให้มึงคักๆอือดกคักเนาะต้นเพิ่นได้สี่ปีได้นี่ดกคักอือทางปลายก็บ่อึดบ่อยากปีกายนี่เก็บได้หลายอยู่ เนาะแต่ว่าต้นอันนี้
Can I step here, Mommy? Mommy, can I step here?
ต้นนี้ No อันนี้สีแดง
Here?
นกกินเบิด แต่ว่าอัน ปีนี้นกก็เริ่มสิมาแล้วเด้
Four. Um,
นก อัน
I found glass.
เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
I found glass.
นกแก้วนั่นแหมมาหาตอดกินจนเบิดต้นสองมื้อเบิดเนาะ
Mommy, I found treasure.
ปีนี้ สิหาแนวมาคุม อยู่จ้า
Over there. Mommy, I found treasure.
เนาะอืม
Found treasure.
มาเทจงเทเจอหยังไงสาวคือนายแท้มึงมึงหยังล่ะใส่ละมาแอปเปิลเด้อสาวเรามึงแอปเปิลเราต้นอันนี้ก็งามงามต้นอัน อันอิหยังก็เขาเอิ้นนี่นะ นี่นะ เขาเอิ้นต้นหยังก่อนนี่คือจื่อชื่อบ่ได้เนาะบัดนี้เนาะ What they call this one บะ
Uh,
เขาเอิ้นต้นอิหยัง ต้นอิหยัง โรสแมรี่ โรสแมรี่เนาะงามคักปลูกไว้เอามั่งต้นหอมมาออกดอกแล้วต้นหอมเราออกดอกปล่อยให้เพิ่นออกดอกเนาะให้ในเพิ่นหล่นลง หน้าหนาวให้เพิ่นเกิดคือจั่งมีต้นอันนั้นอยู่นี่ต้นหนึ่งต้นอิหยังก็เขาเอิ้นหมากอิหยังก็อันนั้นเบิดแล้วเบิ่งปลูกคราวเดียวงามคักสิออกดอกอีกแล้วสิออกดอกอีกแล้วพู้นน่ะเหี่ยวขึ้น เก็บกินบ่ทันอันเอาตัดไปให้เพื่อนสาวกำหนึ่งแบบใหญ่เนาะ
Mommy, I found glass.
อืมปลูกคราวเดียวสิออกดอกอีกแล้วบ่คันได้เอา อั่นเม็ดมาหว่านไว้อีกอยู่พอได้กินเนาะอันนี้อ้าบักเขือเราบ่เป็นตาได้กินพะโล้ อิหยังมากินใบมันเนาะมะเขือเรานี่เนาะมีแนวมากินใบมันเดะนี่ ใบมันเป็นกูดๆเนาะเบี้ยบักพริกหยวกเราต้นมะเขือเทศต้นหนึ่งเราเนาะ
I haven't found friends again.
เราตัดใบมันออก สิลองตัดอ่าใบมันเนาะให้มันเหี่ยวขึ้นต้นเดียวบ่ให้มันแตก แตกแขนงแตกง่าเนาะว่ามันสิเป็นแนวใดเฮ็ดคือเขาเกษตรกรใหญ่ <laughs> ออกดอกแล้วออกหน่วยแล้วมั้งออกเม็ดแล้ว
This.
เอามาเบิ่งส่ำนี่ล่ะเนาะซูมเบิ่งส่ำนี่ไปเฮ็ดงานมาอันนี้คือบ่ยั้งแล้วนี่ เกิดเหตุอันใดขึ้นคือเป็นแนวนี้ <laughs> ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย